อยากจะรู้ว่าจุลินทรีย์น้ำดำที่เราทำอยู่เชื้อขึ้นดีหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะฮันนี่มีความรู้ดีๆเอามาบอกถ้าเราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์น้ำแดงอ่ะวิธีการดูอ่ะมันง่ายง่ายก็คือ ถ้ามันขึ้นมันก็แดงแต่ถ้าเป็นน้ำดำๆเนี่ยบางทีเราดูดูยากเพราะว่าไอ้น้ำดำๆเนี่ย มันเกิดจากกากน้ำตาลที่เราใส่เข้าไปทีนี้ เราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าไอ้จุลินทรีย์ที่เราซื้อมาหรือว่าจุลินทรีย์ที่เราเอามาต่อเชื้อเนี่ยเชื้อมันเดินดีขึ้นดีหรือเปล่า คลิปนี้ เราจะไปดูว่า เชื้อที่ขึ้นดีเป็นอย่างไร
โซนนี้ฮันนี่ใช้หมักจุลินทรีย์น้ำดำ บางคนอาจจะเรียกว่าหมักจุลินทรีย์ อี เอ็ม ก็ได้นะคะ เป็นการนำจุลินทรีย์ ที่ได้จากมูลไส้เดือน หรือว่าจะเอาจุลินทรีย์แบบผงสำเร็จรูปมาขยายเชื้อใส่รวมกับกากน้ำตาล ซึ่งตรงจุดนี้ฮันนี่จะ ใช้ ออกซิเจนช่วย ในการ ทำเชื้อด้วย เพราะว่า เราต้องการหมักเพื่อไปสร้างสีน้ำ แล้วก็การใส่ออกซิเจนจะทำให้กากน้ำตาลมันละลายเร็ว ถ้าเราจะอยากรู้ว่าเชื้อขึ้นดีหรือไม่ ให้เราสังเกต เราจะสังเกตได้ว่าวันที่สองหรือวันที่สามที่เราทำ เชื้อไว้เนี่ย มันจะมีฝ้าขาวๆเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าฝ้าเกิดแบบนี้แสดงว่าเชื้อเดินดี ขั้นตอนการหมักแบบนี้จะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆก่อนนำไปใช้เนาะ ให้ดมกลิ่นจุลินทรีย์ ถ้ามีกลิ่นออกเปรี้ยวๆเนี่ยก็เป็นอันว่าใช้ได้ แต่ถ้ายังมีกลิ่นของกากน้ำตาลอยู่ ยังไม่ควรเอาไปใช้นะคะ เพราะว่ากากน้ำตาลส่วนที่จุลินทรีย์ยังย่อยไม่หมด ถ้าเรานำไปใช้ใส่ในบ่อกุ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อร้ายต่างๆ เช่นกลุ่ม วิบริโอ เนี่ย มันก็จะเอากากน้ำตาลไปใช้เพื่อขยายพันธุ์ หรือว่าไปใช้เพื่อเจริญเติบโตในบ่อได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเทคนิคในการหมักจุลินทรีย์ต่างๆ ถ้าเราเข้าใจ ว่าเชื้อเกิดขึ้นได้อย่างไร หมักเชื้อเป็นได้อย่างไร เราก็จะมีจุลินทรีย์ที่ดีและมีคุณภาพที่เอาไว้ใช้ในบ่อในฟาร์มของเรา ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนได้ดีมากๆเลย
ความรู้ดีๆ มีที่ฮันนี่ฟาร์ม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า